ทุกการโอนเงินไม่ว่าจะเป็นเงินจอง เงินดาวน์เงินมัดจำค่าชุดแต่งต่างๆ ต้องโอนเข้าบัญชีโชว์รูมบัญชีบริษัทเท่านั้นนะครับ ห้ามโอนเข้าบัญชีเซลล์บัญชีส่วนบุคคลโดยเด็ดขาด เพื่อความปลอดภัยของคุณลูกค้าเองนะครับผม
ถ้าหากคุณอยากได้รถยนต์ฟอร์ด
สวัสดีครับ เจมิ้นฟอร์ดนะครับผม คลิปนี้อยู่กันกับ Ford Ranger XLT ในรุ่น 4 ประตู เกียร์ธรรมดาราคา 904,000 บาท เกียร์ออโต้ 944,000 บาท กำลังจะเป็น Rare item แล้วนะครับสำหรับ 4 ประตู XLT หลังจากเดือนพฤษภาเดือนมิถุนาจะกลายเป็นรุ่น XLS มาแทนแล้วนะครับผม แต่รถยังมีส่งมอบถึงเดือนพฤษภามิถุนานะครับ ใครสนใจ XLT Rare item รีบติดต่อเข้ามานะครับ XLT มากับเครื่องยนต์ดีเซล 2.0 ลิตร 170 แรงม้า แรงบิด 405 นิวตันเมตร เกียร์ 6 สปีด ปลอดภัยมาก ๆ กับถุงลมนิรภัย 6 จุด ระบบ ESP ป้องกันรถหมุน ROM ลดความเสี่ยงการพลิกคว่ำ นอกจากนี้พวงมาลัยไฟฟ้าควบคุมด้วยมอเตอร์ Wireless Charge ไร้สาย จอหน้าปัดดิจิตอล LED 8 นิ้ว จอทัชสกรีนตรงกลางขนาด 10.1 นิ้ว รองรับ Apple CarPlay Android Auto มาพร้อมแอปพลิเคชัน Ford Pass และระบบช่วยโทรฉุกเฉิน เป็นรุ่นที่คุ้มค่ามาก ๆ จริง ๆ นะครับ กับกระบะ 4 ประตูยกสูง ในรุ่นราคาประมาณ 900,000 กลาง ๆ ย้ำว่าจะเป็น Rare item แล้วนะครับผม ใครสนใจ XLT อยู่รีบติดต่อเข้ามานะครับ หลังพฤษภามิถุนายนนี้จะไม่มีรถส่งมอบแล้วนะครับ จะเป็น XLS ที่เข้ามาแทนนะครับผม เราก็จะขยับเป็นรุ่นสปอร์ตเลยนะครับ ส่วน XLT เนี่ยจะเหลือเฉพาะรุ่นแคปขับเคลื่อน4ล้อเท่านั้นนะครับผม คันนี้ตกแต่งอเมริกันสไตล์นะครับผม Max 20 ยกสูง มีรายละเอียดการตกแต่งยังไงบ้าง เดี๋ยวไปชมกันในคลิปเลยนะครับ มาชมในส่วนของการตกแต่งกันนะครับ ฟิล์มกรองแสงเป็นฟิล์มเซรามิกนะครับผมรอบคัน ความเข้มความสว่างรวมถึงยี่ห้อของฟิล์มเนี่ยลูกค้าสามารถเลือกได้ทั้งหมดนะครับ เปลี่ยนกระจังหน้าเป็น FORD ตัวอักษร FORD เนี่ยสามารถเลือกทำสีได้นะครับผมรวมถึงช่องด้านบน 3 ช่องเนี่ยสามารถเลือกได้นะครับว่าจะติดไฟหรือไม่ติดไฟนะครับผมความชอบของแต่ละท่านไม่เหมือนกันนะครับ ติดตั้งตัวครอบไฟหน้าเพิ่มมิติให้กับตัวโคมไฟด้านหน้ารถนะครับผม XLT เนี่ยจะมากับไฟหน้าแบบ LED นะครับผมมาพร้อมไฟ Daytime รูปตัว C ขนาดใหญ่เอกลักษณ์ของ Next Gen Ranger แล้วก็ไฟตัดหมอกเนี่ย XLT ก็มีมากับตัวรถจากโรงงานอยู่แล้วนะครับ แล้วก็บริเวณชายกันชนด้านหน้าฝั่งซ้ายของ XLT เนี่ยก็จะมีห่วงรักจูงมาให้ 1 ฝั่งนะครับผมแข็งแรงทนทานสามารถใช้งานได้นะครับผมการตกแต่งด้านหน้าประมาณนี้นะครับเดี๋ยวไปชมด้านข้างตัวรถกันต่อเลยครับ มาต่อกันที่ด้านข้างนะครับผมไล่มาเลยจะเป็นตัวคิ้วล้อ ตัวนี้เป็นขนาด 6 นิ้วนะครับผมแบบมีหมุด คิ้วล้อเนี่ยจะมีแบบเรียบกับแบบมีหมุดนะครับสามารถเลือกได้ แบบมีหมุดเนี่ยหมุดก็เป็นหมุดหลอกนะครับไม่ได้เจาะตัวรถ ในส่วนของล้อแม็กยางและช่วงล่างนะครับผม XLT เดิมๆจะได้ล้อแม็กขนาด 17 นิ้วยาง HT คันนี้ลูกค้าเลือกเปลี่ยนเป็นล้อแม็กขนาด 20 นิ้วนะครับผมลายตามที่ลูกค้าเลือก Offset -18 เลือกเปลี่ยนยางเป็นยาง MT Mud Terrain ดอกใหญ่ๆเต็มๆแบบนี้นะครับผมใส่แม็ก 20 Offset -18 ยาง MT แบบนี้ตัว ล้อเนี่ยจะยื่นออกมาจากล้นออกมาจากตัวคิ้วล้อเนี่ยไม่มากนะครับผมแล้วแน่นอนนะครับช่วงล่างคันนี้ต้องยกสูงขึ้นแน่นอนนะครับใส่ล้อแม็กซ์20 ยางMT แบบนี้ ถ้าไม่ยกสูงขึ้นเวลาเลี้ยวติดซุ้มล้อครับคันนี้ยกสูงขึ้น 2 นิ้วด้านหน้าด้านหลังนะครับผมช่วงล่างที่เพิ่มเติมขึ้นมาเนี่ยก็จะมีตัวก้อนยกตัวยางกันโคลงแล้วก็คันนี้เปลี่ยนปีกนกเป็นของโย่งออฟโรดนอกนั้นเป็นของเดิมทั้งหมดนะครับ ไล่ต่อมาแก้มโลโก้ด้านข้าง XLT เขียนว่าเทอร์โบนะครับผมรุ่นเกียร์6 speed ที่เป็นเทอร์โบเดี่ยวเนี่ยจะเขียนว่าเทอร์โบส่วนรุ่นที่เป็นเกียร์10 speed bi-turbo เทอร์โบคู่เนี่ยตอนนี้ก็จะเขียนว่า bi-turbo นะครับผมเป็น 1 จุดสังเกตง่ายๆนะครับ กระจกมองข้างขนาดใหญ่มาพร้อมกับไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะครับผมด้านบนไล่มาก็จะเป็นตัวคิ้วกันสาดนะครับผมอุปกรณ์พื้นฐานพวกนี้ติดให้ทุกคันนะครับใครไม่ติดเสียงลมเข้ารถไม่ชอบไม่ติดได้นะครับผมติดเป็นอย่างอื่นให้แทน ไล่ต่อมาเบ้ากันรอยมือจับ4ประตูนะครับผมกรณีเราเล็บยาวหรือว่าใส่แหวนเนี่ยล้วงมือเข้าไปเปิดประตูอาจจะไปครูดสีรถบริเวณนี้เป็นรอยได้นะครับผมก็ติดเบ้ากันรอยมือจับให้รวมถึงตั้งแต่รุ่น XLT ขึ้นมาเนี่ยระบบกุญแจจะเป็นระบบ Smart Keyless หมดแล้วด้วยนะครับมาพร้อม Push Start ไล่ต่อมาด้านล่างนะครับผมบันไดข้างเดิมๆจากโรงงาน สามารถรับน้ำหนักได้ 100-150 กิโลกรัมนะครับ วัสดุด้านบนเนี่ยพื้นผิวทำเป็นตัวกันลื่นมาเวลาพื้นเปียกเนี่ยเหยียบขึ้นลงรถก็ไม่ต้องกลัวว่าจะลื่นนะครับผมมั่นใจได้รวมถึงมีร่องด้านบนเนี่ยให้ทำความสะอาดได้ง่ายนะครับบันไดข้างเดิมๆเนี่ยจะทำความสะอาดง่ายกว่าบันไดข้างเหล็กนะครับผมกรณีไปลุยโคลนไปลุยออฟโรดมาเนี่ยบันไดข้างเหล็กล้างยากมากนะครับไล่ต่อมาเป็นเบ้ากันรอยฝาถังน้ำมันนะครับผมก็ติดให้กรณีกลัวน้องๆพนักงานเด็กปั๊มเนี่ยเล็บยาวหรือว่าใส่แหวนกดเปิดเป็นรอยก็ติดเบ้ากันรอยให้นะครับผมต่อมาในส่วนของลายสติกเกอร์ ลายสติกเกอร์เนี่ยถ้าเป็นลายเรนเจอร์ทั่วไปจะมีให้เลือกกว่า100ลายอยู่แล้วนะครับ หรือว่าลูกค้าอยากได้เป็นชื่อลูกชื่อร้านชื่อแก๊งชื่อกลุ่ม ได้หมดเลยนะครับจะออกแบบมาเองก็ได้หรือว่าให้เราช่วยออกแบบให้ก็ได้นะครับยินดีมากๆแล้วก็สามารถเลือกได้ด้วยว่าจะติดเฉพาะด้านหน้าเฉพาะด้านข้างเฉพาะด้านท้ายหรือว่าจะติดรอบคันเลยก็ได้นะครับผม ความชอบของแต่ละท่านไม่เหมือนกันนะครับ รายละเอียดการตกแต่งด้านข้างจะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวไปชมท้ายรถกันต่อเลยครับ ต่อกันในด้านท้ายนะครับผมไล่ฝ้าที่กระจกหลังนะครับผมอันนี้มากับตัวรถจากโรงงานไฟเบรกดวงที่3ย้ายจากหลังห้องโดยสารมาไว้ที่ตัวฝาท้าย กรณีเราบรรทุกของที่มีความสูงมากๆเนี่ยถ้าเป็นโฉมที่แล้วมันก็จะบังไฟเบรกดวงที่3นะครับก็เลยย้ายไฟเบรกดวงที่3มาไว้ที่ฝาท้ายแทน พื้นปูกระบะ liner ติดให้ทุกคันนะครับอุปกรณ์พื้นฐานไม่ต้องกลัวฝาท้ายดีไซน์ใหม่นะครับผมสำหรับ Next Gen XLT โฉมนี้มาพร้อมกับกล้องถอยจอดบริเวณใต้โลโก้ด้วยนะครับผมกล้องเนี่ยอยู่สูงทำมุม 45 องศาทำให้ภาพที่ไปขึ้นที่หน้าจอเนี่ยมันจะเป็นมุมวายเห็นทัศนวิสัยชัดเจนถอยหลังได้อย่างมั่นใจนะครับผม XLT มากับไฟท้ายแบบธรรมดานะครับผมแต่ว่าคันนี้ติดตัวครอบไฟท้ายให้เพิ่มมิติให้กับตัวโคมไฟด้านท้ายรถนะครับให้โดดเด่นยิ่งขึ้น ตัวอักษรอะคริลิกคำว่า XLT นะครับผมสีโครเมียม เป็นสีประจำรุ่นของ XLT เขานะครับ ตัวอักษรคำว่า Ranger ที่ฝากระบะท้ายเนี่ยโฉมที่แล้วจะเป็นสติ๊กเกอร์โฉมนี้จะเป็นตัวปั๊มลงไปที่ฝากระบะท้ายเลยนะครับแต่ว่าคันนี้ลูกค้าเลือกติดเป็นตัวอักษรอะคริลิกนะครับผมสีดำเงาก็จะนูนล้นออกมาจากตัวปั๊ม Ranger ตัวเดิมที่ฝากระบะท้ายนะครับผมเพิ่มมิติความโดดเด่นให้กับตัวอักษรด้านหลังมากขึ้นเข้าไปอีกนะครับ สีตัวอักษรคำว่า Ranger Acrylic เนี่ย สามารถเลือกได้นะครับผม บางท่านอาจจะอยากได้เป็นสีแดง สีน้ำเงินอะไรเงี้ยได้หมดเลยนะครับ ไล่ต่อมาเป็นกันชนท้ายเดิมโรงงานนะครับผม วัสดุพื้นผิวด้านบนเนี่ยกันลื่นเหมือนตัวบันไดข้างนะครับผม สามารถรับน้ำหนักได้ 100-150 กิโลกรัมเหมือนกันนะครับผม แข็งแรงทนทาน แล้วก็ที่เพิ่มเติมขึ้นมาสำหรับ Next Gen นะครับจะเป็นบันไดข้างที่บริเวณกระบะท้ายทั้งสองฝั่ง สะดวกสบายยิ่งขึ้นนะครับ กรณีหยิบของที่อยู่หลังรถ สามารถปีนจากด้านข้างเพิ่มได้อีก 2 ฝั่งด้วยนะครับ รวมถึงกระบะท้ายของ Next Gen Ranger เนี่ย จะมีความกว้างมากขึ้นนะครับ เนื่องจาก Next Gen Ranger เนี่ยย้ายโช้คออกมาบริเวณด้านนอกแชสซีทำให้มิติตัวรถเนี่ยมันกว้างขึ้น 2 ฝั่งประมาณ5เซนติเมตรนะครับผม รวมถึงซุ้มล้อที่ตัวกระบะท้ายเนี่ยก็มีขนาดเล็กลง ตรงนี้ไม้พาเลทขนาดมาตรฐานสามารถยกขึ้นมาวางบนกระบะท้าย Ranger ได้เลยนะครับ จะไม่ติดซุ้มล้อแล้ว การตกแต่งรอบคันของ XLT คันนี้ประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวไปชมภายในกันต่อเลยครับ ภายในของ XLT นะครับผม กระจกข้างไฟฟ้า ปรับไฟฟ้า พับไฟฟ้า พวงมาลัยไฟฟ้าควบคุมด้วยมอเตอร์มาพร้อมปุ่ม multifunction จอหน้าปัดดิจิตอล LED ขนาด 8 นิ้ว จอทัชสกรีนตรงกลางขนาด 10.1 นิ้ว รองรับ Apple CarPlay Android Auto มาพร้อมแอปพลิเคชัน Ford Pass และระบบช่วยโทรฉุกเฉิน ที่ปัดน้ำฝนออโต้ ไฟหน้าออโต้ แอร์แยกปรับอุณหภูมิซ้ายขวา wireless charge ไร้สาย มาพร้อมช่องต่อ Type C และ USB โหมดการขับขี่ 4 โหมด มีโหมดปกติ โหมดประหยัด โหมดลากพ่วง โหมดถนนลื่น XLT เนี่ยจะมากับเบาะผ้าไวนิลนะครับผม ข้อดีของเบาะผ้าไวนิลก็คือเวลาจอดรถกลางแดดเนี่ยขึ้นมานั่งเนี่ยจะไม่ร้อนก้นนะครับ รวมถึงเบาะผ้าไวนิลสมัยใหม่เนี่ยเวลาน้ำหกลงไปจะยังไม่ซึมเข้าไปในตัวเบาะทันทีนะครับผม เช็ดทำความสะอาดได้ทันแน่นอนนะครับ หรือว่าลูกค้าอยากเปลี่ยนเป็นเบาะหนังเซลล์เปลี่ยนให้ได้นะครับผม ห้องโดยสารตอนหลังมีแอร์หลังมาให้แล้วนะครับ แล้วก็มีช่องต่อปลั๊กไฟ 12 โวลต์ให้เสียบหัวแปลงชาร์จอุปกรณ์แท็บเล็ตต่างๆได้นะครับผม ปลอดภัยมาก ๆ กับถุงลมนิรภัย 6 จุดนะครับ มาพร้อมกับระบบ ESP ป้องกันรถหมุน แล้วก็ ROM ลดความเสี่ยงการพลิกคว่ำเป็นรุ่นขายดีที่สุด รุ่นคุ้มค่าที่สุดมาตลอดนะครับ แต่กำลังจะเป็น Rare item แล้ว ใครที่สนใจ XLT อยู่ ผมย้ำว่ามีรถส่งมอบแค่พฤษภามิถุนายนนี้แล้วนะครับ หลังจากนี้ไม่มีนะครับ XLT จะเหลือแค่แคปขับ 4 4x4 เท่านั้นนะครับผม ใครสนใจ XLT อยู่รีบเลยนะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับกำลังจะเป็น Rare item แล้วนะครับกับ Ford Ranger XLT คุณผู้ชมเนี่ยหากกำลังสนใจรถยนต์ Ford อยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหน มีเงื่อนไขในใจอย่างไร อยากใช้เงินออกรถกี่บาท อยากแต่งมากน้อยประมาณไหน อยากผ่อนกี่ปี ลองทักเข้ามาคุยกันนะครับ รับประกันว่าจริงใจ โปร่งใส ปลอดภัย 100%ครับ ในส่วนของการตกแต่งภายนอกเนี่ย Next Gen Ranger สามารถตกแต่งร่วมกันได้หมดทุกรุ่นนะครับผม ชอบแบบไหน อยากได้แบบไหน ลองทักมาคุยกันนะครับ ความชอบของแต่ละท่านเนี่ยไม่เหมือนกัน แล้วก็ก่อนจากกันไปคลิปนี้ ผมรบกวนช่วยกดติดตาม กดไลค์ ช่อง JMINTFORD เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ รวมถึงคลิปหน้าเนี่ยผมจะนำรถยนต์ฟอร์ดรุ่นไหน มารีวิวให้รับชมกับสไตล์การตกแต่งแบบไหน จะได้ไม่พลาดรับชมด้วยนะครับผม คลิปนี้ขออนุญาตลาเท่านี้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ
พี่มีเงื่อนไขในใจยังไงให้บอกผม พี่อยากแต่งมากแต่งน้อยแค่ไหนออกรถเท่าไรลองบอกผม ทุกข้อเสนอตรงไปตรงมาไม่สับสนทุกการโอนเงินโอนเข้าบัญชีโชว์รูมปลอดภัยไม่ผ่านผม ซื้อรถออนไลน์กับผมปลอดภัยฉับไวไม่ยุ่งยาก test drive ไฟแนนซ์ส่งมอบเปลี่ยนป้ายผมบริการถึงหน้าบ้าน ส่งมอบทุกทิศทั่วไทยจริงใจโปร่งใสและปลอดภัยมากๆ ขอฝากJMINTFORDไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของคุณลูก
จะหากคุณอยากได้รถยนต์ฟอร์ด ให้ลองมาคุยกับผมดูก่อน
JMINTFORD
จะเกิดคุณอยากได้รถยนต์ฟอร์ด สักคัน